สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาริดาบุญชื่น ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ สี่ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อหารือข้อราชการ และกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยาโดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมกองอำนวยการ ปฏิบัตินโยบายชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเตรียมความพร้อมการผ่อนคลายมาตรการในการเดินทางเข้าออก ผ่านช่องทางชายแดน เพื่อขจัดเงื่อนไขปัญหาการลักลอบใช้แรงงานผิดกฎหมายและสนับสนุนให้ผู้ประกอบการจัดตั้งสถานที่กักกันในรูปแบบเฉพาะองค์กร ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมศูนย์บัญชาการชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดพะเยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมเพื่อหารือการปฏิบัติงานของส่วนราชการ หน่วยงาน รัฐวิสาหกิจในกำกับของรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายบำรุงสังขาว และมอบแนวทางการดำเนินงาน โครงการทหารพันธุ์ดี เพื่อให้การปฏิบัติมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ทั้งในเชิงนโยบายและพื้นที่ ณ ห้องประชุมจอมทอง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดพะเยา โดยมีนายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ออกตรวจแรงงานและความปลอดภัยในการทำงาน ในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา และอำเภอจุน จำนวน สิบ แห่ง ลูกจ้างรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ทั้งนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ภารกิจของสำนักงาน ส่งเสริมสถานประกอบกิจการปลอดบุหรี่ ส่งเสริมด้านแรงงานสัมพันธ์แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี สวัสดิการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับสถานประกอบกิจการ และส่งเสริมมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ให้นายจ้าง ลูกจ้าง เฝ้าระวังและปฏิบัติตามหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาความสะอาดถนนสาธารณะ ณ ลานอเนกประสงค์หน้าวัดศรีคุ้มคำ จังหวัดพะเยา โดยมีนายศักดิ์ฤทธิ์ สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดกิจกรรม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมตรวจติดตามความพร้อมการเปิดการเดินทางเข้าออกของบุคคลและพาหนะ ผ่านช่องทางผ่านแดนทางบก ด่านชายแดนถาวรบ้านฮวก อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ณ ที่ว่าการอำเภอภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมพิธีมอบเกียรติชุมชน องค์กร และอำเภอคุณธรรม ที่มีผลการประเมินระดับคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรม เค เอ็ม กว๊านพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีนายศักดิ์ฤทธิ์ สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการรณรงค์เซฟไลฟ์ ร่วมก้าวไปกับกองความปลอดภัยแรงงาน แคมเปญ สาม จ หนึ่ง ป และ สาม ต เพื่อลดสถิติการประสบอันตราย ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพะเยา ครั้งที่ ห้า ณ ห้องประชุมภูกามยาวชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดพะเยา โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ดำเนินกิจกรรมปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้กับแรงงานนอกระบบจังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ ห้า ให้แก่แรงงานนอกระบบ กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน จำนวน หนึ่งร้อย คน ณ ศาลาปฏิบัติธรรม วัดศรีดอนตัน อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา โดยมีนายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เข้าร่วมสัมมนาส่งเสริมธรรมาภิบาลภาครัฐในภูมิภาค ครั้งที่สอง ภาคเหนือ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานในภาครัฐ ในส่วนภูมิภาคมีความรู้ ความเข้าใจ หลักธรรมาภิบาลโดยเน้นในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่พึงพอใจ ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมการอบรม เครือข่ายผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อความเป็นธรรมในสังคมรุ่นที่ สาม ในรูปแบบออนไลน์ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างหน่วยงานเครือข่ายผู้ตรวจการแผ่นดิน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหน่วยงานเครือข่าย รวมทั้งเกิดองค์ความรู้ในการพัฒนาเครือข่ายด้านธรรมาภิบาลของสำนักงานตรวจการแผ่นดิน สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อขยายผลไปยังองค์กรภาครัฐ และภาคส่วนอื่น ๆ ในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนการดำเนินงานชมรม To be Number One ในสถานประกอบกิจการจังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม เอ็ม ทู Hotel Waterside โดยมีนายศักดิ์ฤทธิ์ สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธี
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมนำคณะนบรศึกษาดูงาน ณ วิสาหกิจชุมชน หัตถกรรมล้านนาสันปูเลย พร้อมรับฟังการบรรยายพิเศษ จากนายสุภรดากันทวงศ์ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หัตถกรรมล้านนาสันปูเลย ในหัวข้อวิชา แนวทางการบริหารจัดการด้านแรงงานนอกระบบ ภายใต้โครงการฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนานักบริหารแรงงาน เพื่อการเปลี่ยนแปลงระดับกลางรุ่นที่ สามสิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเตรียมความพร้อมของผู้ที่เลื่อนตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น ให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะด้านการบริหารจัดการภาครัฐ รวมทั้งสมรรถนะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หัตถกรรมล้านนาสันปูเลย ตำบลสันบักม่วง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel พี อาร์ กวานพะเยา News สสคพะเยาด้วยนะคะ คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ